ท่านผู้ชม ดูนี่
If it don't involve money, then I don't accept.
ลงเรือน้อยลอยวนตึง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 
เรือน้อยลอยวน
อะไรวะ กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่ในช่องของ NUR อีกแล้วนะผมแล้ววันนี้เราก็ นำมาเห็นอะไรวะ อะไรลากหัวแบบใหม่อะอะไรวะ ลากหัวแบบใหม่ลากหัวแบบบาวันนะครับผมบาวันบาทูบาทีบาโฟ แล้ว จริงๆอ่ะลากหัวแบบบาวันมันมีมานานแล้วท่านผู้ชมรู้เปล่า มันมีมานานแล้วเมื่อเดือนก่อนนะผมเพื่อนผมก็ได้บอกมาแล้วแหละว่าเฮ้ย หนุ่มมันมีตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะเว้ย แล้วบาวันไม่ได้ใช่คนแรกด้วยนะครับผมเป็นช่องของ นี่นะครับ Socyber นะครับผมช่องนี้นะครับผมเทคนิคโคตรดีท่านผู้ชมเอาจริงๆเทคนิคโคตรดีแต่ผมไม่ได้ติดตามเลยว่ะช่องนี้แม่งดีจริงอ่ะติดตามเลยปุ๊บกระดิ่งไปด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูเทคนิคนี้กันว่าพี่เขาเนี่ยจะสอนยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
ตั้งแมคคาเรนและเอ็กกับท่านด้วยนะครับ เกมนี้ ละครั้งนะครับผม ชุดของสาย Highlights ล่าสุดเลยนะครับ ที่สาย Highlights ใช้กันนะครับ จะใช้
เนี่ยท่านผู้ชมวันที่26คเดือนอะไรพฤษภาคมเหรอ ใช่ปะพฤษภาคมเหรอ น่าใช่มั้ง
เป็นสไน AR นะครับ จำพวก SVD Woodpecker SKS จำพวกนี้นะครับ
ปืนโปรดผมอะไรเนี่ย วูดแพคเกอร์
ถ้าปกติเวลาเรายิงนะครับ ไม่เปิด scope มันจะล็อกตัวอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
นะครับ
ใช่เลยพี่ชาย
ประมาณนี้เลยนะฮะ ยิงยังไงถ้าเอาไว้ใกล้ตัวมันล็อกตัวนะครับ แต่ถ้าเราเปิด scope มันล็อกตัวก็จริง แต่ถ้าเรากดยิงไปเรื่อยๆ
มันลากหัวง่ายถ้าใช้ scope นะครับผมท่านผู้ชม
เร็วๆเลย กด scope พร้อมกับปุ่มยิงนะครับ แล้วก็ลากขึ้น
กด scope พร้อมกับปุ่มยิง
บนนะครับผมลากเบาๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ และก็ scope อีกทีนะครับผมแบบเร็วๆเลยนะ แบบเร็วๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะ step ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราลองมายิงจริงกันดูนะครับผม นะครับ M500 ครับ ใช้ได้ผลนะฮะ M500 ยังใช้ได้ผลนะฮะอวสานสายลากหัวเลยนะครับ
กูเอามั่ง โอเคเราก็มาอยู่ในหน้าต่างของ Free Fire แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันบ้างว่ามันจะติดเหมือนพี่เขาหรือเปล่านะครับผมว่าเทคนิคเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่ามันอาจจะไม่ work สำหรับผมก็ได้เพราะว่าผม อันนั้นไงไม่เคยทำมาก่อนไง กระหลงโก้งนะครับผม อ๋อ หลอดอะไรวะ เดี๋ยวเอาดีเสิร์ตไปด้วยเดี๋ยวผมจะลองยิงตรงนี้แล้วก็ไปลองลงแบบลองยิงข้างในโซนดูนะครับแต่ตอนนี้ผมขอฝึกก่อนนะครับผม เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ผมเข้าไปในโซนแล้วกันผมขอฝึกแป๊บนึงนะผมเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะอย่างแรกตั้งค่า scope ใช่ไหมดูดิผมลาก scope 4ไป100ไม่ไหวไม่ไหวต้องลากมา3นะครับผมแล้วให้มันเบาลงอีกนิดนึง ผมขอฝึกก่อนนะเห็นไหมท่านผู้ชมผมไม่เป็นเลย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะพูดไปเล่นไป พูดไปเล่นไปไอ้ scope 2ดีกว่าเดี๋ยวตั้ง scope 2ให้มันช้าลงแป๊บนึงนะผมท่านผู้ชม เอาให้เท่าๆกันเพราะว่าเวลาลากเนี่ยผมจะได้แบบใช้ความรู้สึกเดียวแต่ได้2กระบอกประมาณนี้นะผม กูทำอะไรของกูเนี่ย โอเคท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวตัดเข้าช่วงที่ผมไปลงโซนเลยแล้วกันเพราะว่าตรงนี้ผมฝึกนานนะครับผมเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนั่นแหละนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้รอ
Okay.
โอเคครับผมน้องๆทุกคนหนูๆทุกท่านนะครับผม ห <laughs> ยอกหยอกหยอก ผมก็ได้ฝึกมาแป๊บนึงแล้วแหละเพราะว่า ผมนะครับผมไม่ได้ปรับตรง
Okay.
UMP นะครับผม ดูดิท่านผู้ชมมันเวลาคลิกแล้วมันยิงมันยังไงอะมันรู้สึกมันดูดอะเป้ามันดูดตัวนะผมปรับทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยนะเพราะว่าผมเล่นเมาส์ค่อนข้างไวนะผมครับถ้าปรับเป็นไวอีกมันจะไม่ได้นะผม เอ้ยยากนะท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไปต้องฝึกนะของนี้ต้องฝึกนะจริงๆผมฝึกประมาณ10 นาทีมั้ง เฮ้ย โดนอะไรสับ ท่านผู้ชมต้องค่อยๆใจเย็นๆลากนะครับผมทำไม่ค่อยแบบติด 100% นะ เนี่ยถ้าศัตรูเดินอย่างเงี้ยมันยิงยากมากเลยนะท่านผู้ชม ดูดิ ผมเองกากอะใครที่เซียนๆก็สอนนิดนึงนะผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น สูตรนี้กำลังมาใหม่นะผมก็เห่อไปตามกระแสไปช่วงนึงนั่นแหละเดี๋ยวก็เล่นแบบเดิมนะผม <laughs> ผมถนัดแบบลากมากกว่าวะ ถนัดแบบลากเองมากกว่านะผมไม่ถนัดแบบ scope แล้วก็ยิงอะเวลาแบบยิงมันยากผมดู ผมคลิกยิงก่อนเหรอหรือว่าไงอะต้องแบบคลิกยังไงอะแบบคลิกขวาเหรอ scope ลากยิงเหรอ ก็ยากว่ะถ้าอยู่ไกลๆผมว่าทำไม่ได้อะมันแบบรู้สึกติดตัวนะครับผม ยากว่ะท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะ สูตรนี้แม่งยอมแพ้ว่ะ fail เลย mission fail เนี่ยถ้าลากเองอย่างเงี้ยมันยังมีโอกาสที่แบบติดหัวไงเห็นปะ ดูดิมันไม่ได้ว่ะหรือว่าผมเล่นใจร้อนด้วยวะ ดูดิ เนี่ย โอ้ยยากยากว่ะยาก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  อ้ายยิงยากจริงเป็นไก่ซ้อมรบเลยเนี่ย โอ้โหใช้ AW กันทั่วห้องเลย ซ้อนให้ ซ้อนให้เอ้ยตายถ้าซ้อมกับเป้าอ่ะมันยิงนี่แค่ไงท่านผู้ชมมันง่ายนะครับผม ต้องแบบ <coughs> คลิกเป็นจังหวะนะผมค่อยๆลากแล้วคลิกเป็นจังหวะเอาอ่ะมันจะขึ้นสักเม็ดหนึ่ง เฮ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ หมดร้อนแล้วนะ โอเคเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคลิปอีกรอบหนึ่งให้ท่านผู้ชมสังเกตในคลิปนะผมว่าทำไมเขายิงแล้วติดบ่อยจังแล้วเราทำไม่ติด
ที่เล็งเป้าไม่แม่นนะครับผมวางเป้าไม่แม่นให้กดยิงสักหนึ่งครั้งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ทำตามสูตรนะนี่เป็นไง ติดหัว 100% เลยนะครับผมโอ้โหดกว่าลุกนั่งยิงไปอีกนะฮะโอ้สูตรนี้นี่โคตรโกงเลยนะครับผมโอ้บอกได้เลยว่าต่างชาตินี่นิยม
มันต้องทำให้เชี่ยวชาญนะครับผมท่านผู้ชมต้องฝึกบ่อยๆผมว่าสูตรนี้ต้องฝึกบ่อยๆถ้าฝึกบ่อยๆนี่อาจจะทำได้ก็ได้ครับผมอันนี้เห็นไหมจากในคลิปเนี่ยเขาสาธิตเวลายืนนิ่งๆเฉยๆแต่เขาไม่ให้ดูตอนที่มันวิ่งอ่ะวิ่งยิงอ่ะ
มากตอนนี้นะฮะดูครับ ปั๊บโอ้โห
เห็นไหม
หัวชัวร์ 100% นะใหญ่อะไรพร้อมยิงนะครับลากขึ้นนะครับผมนิดเดียวนะฮะนี่ฮะเลยนะครับผมโอ้โคตรโกงอะสูตรนี้ดูช้าๆครับวางเป้าตรงไหนก็ได้นะครับข้างๆตัวให้สโคปล็อกเพราะว่ายังไงมันล็อกหน้าอกอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดยิงพร้อมลากนะครับแล้วก็สโคป จะติดหัวทันทีเลยนะฮะอ่ะ
ยังไงอ่ะ
นะครับให้ดูอีกครั้งนะครับดูฮะวางเป้าตรงไหนก็ได้นะครับผมจริงๆวางตรงไหนก็ได้เลยนะครับ ติดหัว
ยิงสโคปลากขึ้นสโคปยังไงวะ
หัวโฉบลากขึ้นนะครับผมจริงๆวางตรงไหนก็ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยิงบวกสโคปลาก
ยิงสโคปลากขึ้นสโคป โอเคไปฝึกกันดู ไป ท่านผู้ชม ดูนี่ <coughs> ไงล่ะ ผมว่า <coughs> มัน work กับปืนนัดเดียวมากกว่าปะ หรือว่าเมื่อที่ทำเมื่อกี้ <coughs> ไอ้สเลดติดคอไอ้เหี้ย พอจะติดก็ติดนะพอไม่ติดก็ไม่ติดเลยท่านผู้ชมดูดิ ผมปรับสีขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า สัก3อ่ะ
Okay.
โจะโจะ เนี่ยพอจะติดก็ติดจังเลย ผมลากเบาไปเหรอ ลองปรับ DPI เมาส์เดี๋ยวผมจะปรับ DPI เมาส์ขึ้นอีกนิดนึงครับผมอันนี้เมาส์ช้านะสังเกตเห็นเมาส์ผมไหมเนี่ย เห็นปะไม่เห็นมั้ง ถือว่าเดี๋ยวไว้มาอัปเดตเรื่อง DPI อีกรอบนึง โอ้โห โอ้โห ว้าว อะไรเหรอ ก็อย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชม เล่นยากเนาะ Free Fire นี่เริ่มนับวันยิ่งมีเทคนิคใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับผม ตายเหอะเวน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้ไปปวดหัวกันทีหลังนะครับผม <laughs> สูตรบ้าสูตรบออะไรไม่รู้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยถ้าหากว่าชอบ คลิปนี้เพราะว่ามันไม่มีสาระก็ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยครับฝากกดติดตามเฮ้ย <laughs> กูทำให้ติดนะผมใครทำติดก็เม้นไว้หน่อยนะผมว่าเอ้ยทำได้จริงพี่ทำได้จริงน้องทำได้จริงไว้ไอสัตว์ทำได้จริงวะไอ เชี่ย โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเฮ้ย see you นะครับผมหัวร้อนว่ะ เฮ้ย
Biatch, I am not a psycho.